ปรากฏนายคนนี้ใช้กรรไกรจี้ที่เอวค่ะ
แล้ว
เอาเทปกาวพันรอบตัวของเธอ
แล้ว
บังคับให้ขับรถไปด้านหลังของโครงการหมู่บ้าน
สั่งหยุดรถแล้วชิงมือถือกับบังคับ
บอกให้บอกรหัสโอนเงินผ่านระบบ WeChat นะคะ
เมื่อวานนี้ที่ชลบุรี เกิดเหตุการณ์ซึ่ง หนุ่มจีน ลวงเซลล์สาว สัญชาติจีนเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ ไปชิงทรัพย์ โดยใช้กรรไกรจี้แล้วก็เอาเทปกาวมัดพันธนาการนะคะ
มัดเป็นมัมมี่เลย
ใช่ค่ะ คือพันเอาไว้ทั้งตัว
มัดเป็นมัมมี่เลย อ้างว่าให้พาไปดูบ้านที่เซลล์สาวเนี่ยจะขายกลางวันต้องไปเที่ยว
ค่ะ
นัดไปดูกลางคืนแล้วก่อเหตุขึ้น ผู้เสียหายเป็นหญิงชาวจีนอายุสามสิบห้าปี
เธอชื่อนางสาวหยางหวางค่ะ
เข้าแจ้งความตำรวจโรงพักหนองปลือชลบุรีเมื่อวาน สูญเสียทรัพย์สินเป็นโทรศัพท์มือถือและเงินสกุลต่างประเทศจำนวนหนึ่งรวมมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น บาท เธอให้การผ่านล่ามแปลภาษาว่าเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาของเมื่อวานเนี่ย
เธอไปรับลูกค้าค่ะ ที่มีชื่อว่าในกงเกาผิงอายุ สามสิบ ปีสัญชาติจีนเช่นกัน
เพื่อ
ไปดูบ้านที่เคยติดต่อซื้อขายบ้านกันก่อนหน้านี้
ก่อนตัดสินใจ ต้องไปดูบ้านก่อนระหว่างดูเสร็จระหว่างขับรถกลับซึ่งเป็นรถของเธอที่เป็นเซลล์
ปรากฏนายคนนี้ใช้กรรไกรจี้ที่เอวค่ะ
แล้ว
เอาเทปกาวพันรอบตัวของเธอ
แล้ว
บังคับให้ขับรถไปด้านหลังของโครงการหมู่บ้าน
สั่งหยุดรถแล้วชิงมือถือกับบังคับ
บอกให้บอกรหัสโอนเงินผ่านระบบ WeChat นะคะ
หลังคนร้ายได้ทรัพย์สินแล้ว
พยายามจะขับรถของเธอหนีนะคะ
พลเมืองดีเดินเข้ามาแจ้งว่าจุดนี้จอดรถไม่ได้เท่านั้นแหละ
ผู้ก่อเหตุก็เลยตกใจค่ะ คือผู้เสียหายเนี่ยตัวเธอก็พยายามจะยื้อแย่งพวงมาลัยนะคะที่สุดรถก็เลยเสียหลักพุ่งชนกำแพงรถเนี่ยก็พัง
อืม
แล้วอาศัยจังหวะนั้นวิ่งหนีตายในสภาพที่ถูกเทปกาวมัดพันธนาการตามร่างกาย ไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีคนที่มาบอกว่าจอดตรงนี้ไม่ได้
นี่ไงมัดเป็นมัมมี่เลย ขณะที่ผู้ก่อเหตุคนร้ายเห็นว่ารถขับต่อไปไม่ได้รีบกระโดดลงรถวิ่งหลบหนี นี่ ตำรวจหนองปลือหลังรับแจ้งพยายามวิทยุสกัดจับตามรูปพรรณแต่ยังไร้ร่องรอย นักข่าวเราโอ้โหดูเถอะ
เนี่ยพันแน่นอย่างนี้เลยอะค่ะ
อือหือ
ทั้งตัว
อพปรซึ่งเป็นคนแรกที่ก็ไปช่วย ชื่อคุณจำปี บอกนะครับ ก่อนเกิดเหตุเห็นรถเบนซ์จอดอยู่บริเวณโครงการหมู่บ้านห่างจากจุดพุ่งชนกำแพงประมาณร้อยเมตร
คือตอนนั้นน่ะ
เห็นผิดปกติ
ก็เลยส่องไฟฉายเตือนค่ะ
อืม
แล้วก็บอกให้ขับไปจอดด้านใน ทีนี้สังเกตดูมันผิดปกติหลายอย่างก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปบอกเพื่อนที่ทำงานอยู่ฝ่ายเทศกิจให้มาดูอะค่ะ
พอเพื่อนเทศกิจมาถึงเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินมา รถคันนี้ถอยเหยียบคันเร่งหนีจังหวะเข้าโค้งเกิดเสียหลักชนกำแพงจนรถไปต่อไม่ได้ก่อนจะมีชายชาวจีนเปิดประตูรถออกมาจากฝั่งคนขับวิ่งหนีเข้าไปในป่า ตอนนั้นคิดว่าเรื่องไม่ดีแน่วิ่งไปเปิดประตูรถดูช็อกเลย
เห็นหญิงสาวชาวจีนอยู่ในสภาพถูกพันด้วยเทปกาวทั้งตัวเหมือนเป็นมัมมี่อะค่ะ
มาจอดทำอะไรออกมาดูแล้วก็เลยเอาไฟฉายฉายที่รถ
อืมอืม
ฉายก็ไม่มีใครเปิดประตูออกมาแต่ได้ยินเสียงผู้หญิงอะ
อืม อืม
เขาไม่กล้าเข้าไปก็เลยยืนแอบอยู่ตรงนี้เขาก็เลยโทรแจ้งเขาว่าให้มาตรวจสอบหน่อยว่ามีรถจอดอยู่
อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม
ผิดสังเกตนานแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไม่ไปไหนเขาเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะเขาก็เลย
อืมอืม
เลื่อนเข้าไป
อ๋อเริ่มข้างในอ๋อ
อ่าเลื่อนเข้าไปข้างใน น้องเทศกิจมาเขาก็เคาะเรียก ว่า ทำอะไรกัน
อ่ะนี่ฮะ พอฟังคร่าวๆ เพื่อนสนิทและทำงานที่เดียวกับหญิงชาวจีนผู้เสียหายให้ข้อมูลว่าตอนนี้เธอกำลังหวาดกลัวมาก บาดแผลตามร่างกายที่สำคัญคือยังผวาไม่กล้าอยู่ลำพัง ก่อนหน้าไม่เอะใจมาผิดสังเกตเพราะคนร้ายเนี่ยไม่ยอมไปดูบ้านกลางวันอ้างว่าจะไปเที่ยว
อ่าก็นัดตอนค่ำอะค่ะ
หลังดูบ้านเสร็จก็เลยเกิดเหตุขึ้นยังไม่ทันพ้นจุดป้อมยามหมู่บ้านเลย ล่าสุดตำรวจหนองปลือชลบุรีตรวจวงจรปิดหาเส้นทางหลบหนี กระทั่งทราบตัวคนร้ายเพราะคนร้ายเนี่ยทิ้งกระเป๋าไว้ใบหนึ่ง
ในนั้นมีปืนปลอมหนึ่งกระบอกมีกรรไกรหนึ่งเล่มเทปกาวสามม้วนและมีพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนจีนของคนก่อเหตุค่ะ
เขาชื่อกงเกาผิงอายุสามสิบปี
อายุสามสิบ
คาดว่าไม่ทันหยิบไปหลังจากรถชนกำแพง
ก็เลยลืมไว้ในรถเนี่ยค่ะ
ศาลจังหวัดพัทยาล่าสุดออกหมายจับแล้วนะครับทุกผู้ชม
ข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธและกักขังหน่วงเหนี่ยว
อืมอ่ะ ขณะที่กล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวได้มาเอาไล่ดูกัน ช่วงทุ่มยี่สิบสองนาทีพัทยากลาง ชาวจีนต้องสงสัยใส่เสื้อเชิ้ตนุ่งขาสั้นใส่หมวกแก๊ปสะพายกระเป๋ามานั่งทางเข้าคอนโด
เนี่ยค่ะ แล้วลักษณะก็คือเหมือนกับพิมพ์ข้อความไปหาผู้เสียหายอะค่ะว่าฉันยืนรออยู่ตรงนี้นะ
อืม นี่ฮะ
แล้วหลังจากนั้นช่วงประมาณสักทุ่มสามสิบเก้าก็จะเห็นรถเบนซ์ของผู้เสียหายขับผ่านหน้ากล้องไป
อืม
ก็คาดว่ามุ่งหน้าไปที่โครงการหมู่บ้านนั่นแหละค่ะแล้วมันก็เกิดเหตุอย่างที่เล่าไป
จนกระทั่งหลังเกิดเหตุ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเกือบห้าทุ่มแล้ว
ผู้ต้องสงสัยเดินผ่านถนนพัฒนาการห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักร้อยเมตรลักษณะก็คือเร่งรีบลุกลี้ลุกลนเนี่ยค่ะแล้วก็หายตัวไปในซอยเนินพลับหวาน
อืม